โอ้ ปลาหยังนี่ หึ เขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาหมึก
ปลา คือปลาเสี่ยมใหญ่เนาะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
ปลาหมึก
เสี่ยม เสี่ยม
ปลาหมึก
หึ
ปลาหมึก
ได้ตัวเดียวนี่ติ
ตัวเดียว
โอ้ย ลูกใครอีก
โอ้ ใหญ่แท้วะ
มันบ่ได้คู่
มองบ่ขาดติ มองบ่ขาดติ ตัวใหญ่บ่ โอ้ ใหญ่ๆ เนาะ ปลาใหญ่เนาะ
อันไปกัน
โอ้ พู้นคนใส่เนาะพี่น้อง พี้คนใส่ ได้ตัวบัก ได้ตัวใหญ่ ได้ตัวเดียวเท่านี้นะ โอ้ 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 ดีดีดี เท่านี้ก็สิ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเนาะ รออีกจักหน่อย รออีกจักหน่อย เอาตัวนี้มา เออ ใหญ่มากเนาะ ใหญ่มาก ใหญ่ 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 ปลาบึกติชื่อมันน่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึก
โอ้ ปลาบึกใหญ่เนาะพี่น้อง ปลาบึกใหญ่ อาหารเที่ยง อาหารกลางวันเนาะมื้อนี้เนาะ อาหารกลางวัน ไอ้ปลาบึกใหญ่โตใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้อง จานใหญ่เลย ใส่มองเนาะ ใส่มอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แค่นี้แหละเนาะ แค่นี้ชมปลาตัวใหญ่ๆ นำกัน ปลาบึกเนาะ ปลาบึก